ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาเจอกับเป้นะ เราจะมาแต่งหน้าลุคแบบที่เห็นกันเลย ขั้นแรกนะคะ จะมาลงครีมกันแดดเป็นของ Clinique ตัวนี้ เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สามบวกเป็นครีมกันแดดที่โคตรเหมาะกับคนมีสิวอุดตันนะคะ เพราะว่าเนื้อบางเบามาก แล้วก็มีคุณสมบัติเป็น primer ด้วยทาไปเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องสำอางที่ลงต่อจากเนี้ยติดแน่นทนนานมากขึ้น แต่ด้วยความที่เป้อยากได้อะไรที่แบบติดแน่นมากกว่านี้ แล้วก็งานผิวนะ ก็เลยลงเป็น Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base ตัวนี้นะคะ เป็น base makeup ที่โคตรดีโคตรปังแบบ favorite of every year ตั้งแต่เขาออกมาเลยคือแบบดีมาก เนื้อนางอะนอกจากจะบำรุงแล้วนะ โอ้โห ยังทำให้เครื่องสำอางเนี่ยรองพื้นของเราติดสวยมาก ต่อไปมาลองรองพื้นกันนะคะ จะใช้ สอง ตัวผสมกันใช้ Bobbi Brown ที่เนื้อกึ่ง matte ผสมกับ Espoir ที่เนื้อแบบ glow มากนะ Bobbi Brown เป้ใช้สี เอ็น ศูนย์ สี่ สอง นะคะ ส่วน Espoir รุ่นเนี้ยดีมากนะ glow มากเป้ใช้สี Buff นะคะ เหมาะกับผิวหน้ามากคือแบบไม่ได้ glow เกินไปอ่ะ เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยสุดๆไปเลย ใช้ สอง ตัวนี้ผสมกันนะคะ สีนางก็จะมีความเหมือนกันมากเลยดูดิเพื่อนๆ ก็คือแทบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ผสมกันก็จะได้เนื้อประมาณนี้ลงไปทั่วหน้าเลยนะคะ ใครจะใช้มือก็ได้ แต่ว่าเป้ถนัดใช้ฟองน้ำไข่ยักษ์ของโจวิน่านะ รุ่นนี้ดีมาก คือถ้าอยากให้มันฟองฟู่เนี่ยก็คือเอาไปจุ่มในน้ำได้ หรือว่าจะใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดก็ได้ สเปรย์น้ำแร่ที่เป้ใช้นะคะ เป็นของ Fresh Drop หัวสเปรย์นางเนี่ยมีความแบบเนียนละเอียดมากดูดิ เมื่อใช้ฟองน้ำที่เปียกน้ำนะตบรองพื้นเข้าไปนะคะ ก็จะได้ความผิวมาก มันจะไม่ค่อยปกปิดเท่ากับที่เราเนี่ยเอามือกดกดกดรองพื้นนะคะ หรือว่าเอาเป็นฟองน้ำอย่างเดียวที่ไม่เปียกกดรองพื้น อันนี้จะได้งานผิวมากกว่า แต่ว่าเป้ลืมวาดคิ้ว และรองพื้นจะทำให้คิ้วเลอะนะคะ ก็เลยต้องใช้ Nivea Acne Care Toner ตัวนี้นะ ดีมากๆ เอามาเช็ดตรงบริเวณคิ้วออกก่อน คือเช็ดรองพื้นออกไปเลยนะคะ ตามนี้ฉันบ้าบอมากเลยแก อ่ะ ก็เช็ดออกไปนะคะอ่ะมีความหลุดออกหมดแล้ว ต่อไปเนี่ยจะมาวาดคิ้วนะคะ ด้วย Cosluxe ดินสอเขียนคิ้วตัวเนี้ยค่อนข้างครบเครื่องนะ แล้วก็มีสีแบบน้ำตาลอมเทานะคะ เหมาะกับสีผมของเป้ในตอนนี้เลย แล้วก็มีด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวปัดคิ้วด้วย ก็คือพกไปไหนเนี่ยสะดวกมาก วาดแบบบางๆ พอสังเขปพอนะคะ แบบอาจเติมเต็มในส่วนที่มันขาดนะ ไม่ต้องวาดเป็นปริงหนามากนะคะ เพราะว่าลุคเนี่ยเราอยากได้แบบว่าความธรรมชาติสแกอ่ะลงไปให้หมดเลย ส่วนที่ขาดนะ หัวคงหัวคิ้วลงให้หมดได้เลยนะคะ รุ่นนี้มีการ control อย่างดีเยี่ยมมากอ่ะเสร็จแล้วก็หวีด้วย ต่อมานะคะจะใช้นี่ โฟร์ ยู ทู Brow Coat นะ รุ่นใหม่ของเขานะคะ หัวแปรงก็จะลักษณะแบบนี้จุ่มเจลขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะ รุ่นนี้ตอนแรกเป้ใช้ไม่เป็นนะคะ คือคิ้วมันก็จะไม่ค่อยตั้ง แต่ตอนนี้ใช้เป็นแล้ว คือเพื่อนๆอ่ะหน้าสดเลยนะ ไม่ต้องลงรองพื้น แล้วก็ปัดเจลเข้าไปเยอะๆนะคะ ปัดย้อนก่อนเพื่อให้ขนคิ้วเนี่ยมันกินเจลเข้าไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยอย่ารอให้เจลแห้ง เอามือนะคะ fix เอาไว้เลย ถ้าอยากให้ขนคิ้วอยู่ในสภาพไหนเนี่ย แล้วเราปัดไปได้ในสภาพนั้นแล้วนะคะ เอามือกดกดกดไปเลยนะคะ แล้วค่อยรอให้นางแห้ง นางใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ แห้ง โดยที่แบบเฮ้ยอยู่ทั้งวันรุ่นนี้ของ โฟร์ ยู ทู ดีมากในราคาที่แบบนี้ คือแบบเฮ้ยดีจริงๆอ่ะแก แต่ตอนแรกก็คือเคยรีวิวไม่ค่อยดีเพราะว่าใช้ไม่เป็นจ้า อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างคิ้วด้านหนึ่งที่เขียนยากมากนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง เห็นไหมว่าถ้าสมมติว่ามีรองพื้นอ่ะ มันจะเลอะออกมาเป็นคราบขาวๆ ปื้นขาวๆ ก้อนขาวๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็เบอร์บะไปหนึ่ง ก็เลยต้องใช้โทนเนอร์เช็ดออกไปหนึ่งกลุ่ม อ่ะ อันนี้เราเริ่มใช้นิ้วจัด ค่อยๆจัดใจเย็นๆนะคะ คืออะไรที่เล่นกับกาวเนี่ยใจเย็นๆเลย ไม่งั้นมันจะเละนะทุกคน ต่อไปจะใช้คอนซีลเลอร์ drugstore ในตำนานนะคะ รุ่น Infallible ของ L'Oreal เนี่ย มาเก็บพวกริ้วรอยต่างๆ รวมถึงความแบบคิ้วเลอะอะไรด้วยนะ นี่หัวนางใหญ่สะใจมากแม่ อันนี้นะคะคือโป๊ะๆไปตามจุดตามนี้นะ รุ่นนี้มีความเห็นว่ามีการปกปิดอย่างดีโดยที่นางไม่ได้หนาโบ๊ะนะ ไม่ได้ทำให้แบบหน้า crack ระหว่างวันนะคะ บางรุ่นเนี่ยคอนซีลเลอร์เนี่ยก็คือแบบโอ้โหทำให้เป็นริ้วรอยระหว่างวันได้เลยงงมากแม่ แล้วก็อันนี้นะคะเก็บข้างคิ้วให้สวยให้ดีนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ ใช้แปรงแบบนี้นะ ถ้าใครมีแปรงลักษณะแบบนี้คือจะง่ายมาก จะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยง่ายขึ้นอีกนะคะ แต่ว่านางเนี่ยแอบแห้งเร็วนิดนึงนะต้องรีบ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะใช้นี่ Etude Stick Pay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มันจะมีสองด้าน ด้านที่เป็นแบบไฮไลท์กับ shading แบบครีมนะคะ อันนี้คือเป้พกตลอดแบบใช้สะดวกมากอ่ะ ก็คือด้านนี้นะคะ เราจะใช้แค่ shading ตามจุดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆนะคะ คือเราอ่ะจะใช้ shading แบบเป็นผงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราแค่มาสร้างโครงแบบเล็กๆ น้อยๆ ให้แบบเป็นเงาเล็กๆ ไม่ต้องไม่ต้องหนักมากนะเพื่อน และการตบ shading เนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้ฟองน้ำก็ได้นะคะ เราใช้นิ้วก็ได้ แต่ว่าเป้เนี่ยชอบใช้ฟองน้ำเพราะว่ามันจะให้ความบางเบามาก ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่า shading นะมันจะทำให้แบบเออสี soft ลงอะแต่ถ้าเราใช้มือมันจะเป็นแบบปืดๆเลยก็แล้วแต่ลุคที่เราชอบเนาะ อันนี้เราจะมาใช้แป้งของ โฟร์ ยู ทู ที่ออกใหม่นะคะ Perfect Skin เป็นแป้งที่แบบมีกากเพชรด้วยอะ่ะ เหมือนแป้งแบบในตำนานของ Etude เลยอะ่ะ ที่แบบมันจะมีกากเพชรเป็นประกายเนาะ แต่ว่าถ่ายในกล้องมันไม่เห็นจริงๆ คือแบบพยายามแล้วไม่เห็นจริง อันนี้นะคะเป้จะใช้แปรงค่อยๆลง เห็นไหมว่าลักษณะเป้ไม่ได้ปาดปื้ดนะคะ จะค่อยๆกดลงไป เพราะว่าด้วยความที่รองพื้นของเราเนี่ยลงไว้ค่อนข้างบาง และมีความอาเนื้อ semi matte and glow นะคะ ก็ไม่ได้อยากให้มันทำลายความ glow ของเราไปมากนัก อ่าเราก็เลยเลือกที่จะลงแบบนิดนิดกรุบกริบพอควบคุมความมันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยเด้อ ต่อไปมาแต่งตากันนะคะ ใช้ palette ของ Tarte รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมาเลยคือ Tartelette Full Bloom นะ แนะนำมากสำหรับใครที่ไม่มี palette อะไรเลย และอยากแต่ง everyday look นะคะ palette เนี้ยเหมาะแก่การเสียเงินมากและแปรงที่ใช้จะเป็นแปรงลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแปรงของ Supermom รุ่นนี้ก็คือดีมากเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกในคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็สีที่ใช้เป็นสี Independent สีเนี้ยก็คือเป็นสีแบบน้ำตาลอิฐสวยมากนะคะ เป็นสีที่ใช้ทีไรก็รู้สึกว่าทั้งหวานทั้งเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันนะ create ได้หลายลุคมากๆนะคะ และสีของนางเนี่ยสีของ palette นี้ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อย fall out แต่เป็นสีที่ติดแน่นมากถ้าใช้มือนะคะ อันนี้ขนาดใช้แปรงยังติดแบบปึ๊กเข้าไปเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้สี palette ของ Tarte เนี่ยระวังด้วยนะคะ ลงไปทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างเลยนะ ลากออกไปให้ยาวๆเลยนะคะ แล้วลากสองเส้นด้านบนล่างเนี่ยให้มาบรรจบกันต่อไปใช้สีนี่นะคะ Freesia เป็นสีที่เห็นแล้วเหมือนชมพู แต่ที่จริงมันเป็นส้มๆนะคะ จะเป็นสีแบบเป็นประกายโอรสนะ ลงที่หัวตาเพราะเราไม่ได้ต้องการความที่แบบเป็น glitter หนักมาก หรือว่าหัวตาหนักมากเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะเลือกใช้โทนนี้ ต่อไปเอาหัวแปรงขนาดเล็กนะคะ มาฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ แล้วก็จะเอาไปจุ่มอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มหรือสี glow ใน palette นี้นี่เองนะคะ จะเป็นการสร้างอายไลเนอร์ที่เป็นแบบผงนะ แต่ว่ามีความเนียนนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นเส้นปึกๆนะคะ เราจะมาทำให้มันรู้สึกมีความละมุนขึ้น ก็เลยใช้เทคนิคนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเออมันมีความน้ำตาลไม่เข้มจริงๆ แล้วก็ละมุนนะคะ ต่อไปใช้สีลาวิสนะคะ กับแปรงอายแชโดว์อันเดิมนะคะ ปาดบริเวณเปลือกตาที่ไม่ใหญ่นะคะ แค่บริเวณเบ้าตาเท่านั้นเล็กๆ น้อยๆนะ เป็นการ ombre สีนะคะ จากอายแชโดว์สีดำๆของเราเนี่ย น้ำตาลเข้มของเราเนี่ยขึ้นไปข้างบน แล้วก็นี่ลงข้างล่างตาด้วยนะคะ บางคนที่ใช้แปรงใหญ่ไม่ถนัดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแปรงหัวปลายเล็กได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป้ขี้เกียจละ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ เราจะเอาแปรงอีกแปรงหนึ่งนำจิ้มสีนี้นะคะ Sunflower ลงปลายตาเพื่อสร้างประกายเป็นกิมมิคเวลาแบบเราลืมตาหรือว่าหลับตาเนี่ยมีความแบบอุ๊ยกิมมิคอะแล้วก็ดัดขนตานะคะ เตรียมติดขนตาปลอมกันเลย อันนี้เป้ยังไม่ปัดขนตานะ จะติดขนตาปลอมก่อนนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัด แต่เป้รู้สึกว่าการที่เราติดขนตาปลอมแบบนี้ไปก่อนแล้วค่อยปัดเนี่ยจะเนียนกว่านะคะ อันนี้เป็นขนตาแบบช่อที่เป้สั่งซื้อมาใน Shopee นะ คือนางมีความดีงามมากตรงที่แบบเออสร้างความ dolly และนี่ก็คือแหนบเอาไว้หนีบขนตานะ ลักษณะนี้คือใช้สะดวกมาก กาวติดขนตาเนี่ยเป้เลือกใช้ Cosluxe ตัวเดียวเท่านั้นเลย คือติดแน่นทนนานเรียกว่ากาวตาช้างเลยดีกว่าเวอร์มาก แต่ว่าติดแน่นจริงๆ ติดแน่นทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนานแล้วไม่รู้หมดอายุยังก็ลองเอามาติดดู คือปกติเป้จะไม่ใช้แหนบนะ แต่ว่าพอใช้แหนบตัวเนี้ยเพิ่งซื้อมาแล้วรู้สึกเอ้ยมันทำให้เข้าตาง่ายมากๆ แต่การที่เราติดขนตาแบบช่อลักษณะนี้นะคะ มันจะมีความยากกว่าแบบแพรมากๆเลย ตรงที่เราต้องกะเองเอยอะไรเองเอย และมีความละเอียดเนียนมากใช้เวลานานมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ ขนตาบนนะคะเป้จะเลือกใช้เป็นเบอร์สิบกับสิบเอ็ดสลับกันนะคะ เพื่อสร้างความไม่เท่าเทียมเห็นไหมมันก็จะมีความแบบอุ๊ยน่าดูแล้วก็ระดับความงอนเนี่ยเป็นระดับ C นะ ถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อขนตานะคะ ระดับ C ก็จะเป็นงอนประมาณนี้ แต่ว่าที่จริงไปชอบ D มากกว่า แต่หาซื้อไม่ได้ อันนี้ก็คือเสร็จสองข้างแล้ว แล้วก็ติดขนตาล่างด้วยนะ ขนตาล่างเนี่ยแอบไม่เนียนนะคะ เพราะมันมีความยาวไปไปหาสั้นได้สุดแค่เบอร์แปดนะ น่าจะเบอร์ห้าเบอร์หกน่าจะสวยนะคะ หาซื้อไม่ได้จริงๆ และนี่นะเป้ใช้เป็นที่ปัดขนตานะคะของเคส ตัวนี้มันจะทำให้ขนตายาวขึ้นอีก แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะคะ ปัดไปเนี่ยละมุนและติดทนมาก และเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เวลาเป้ปัดที่มือคือนางจะมีแบบขนเล็กๆ เป็นขนตาปลอมเล็กๆด้วย ถ้าใครไม่ได้ติดขนตาและอยากได้แบบลุค natural look แต่ขนตายาวเนี่ย แนะนำตัวนี้เลย อ่ะ ต่อไปเราใช้ Hourglass Ambient Lighting Palette นะคะ จะเอามาสร้างมิติให้หน้าแล้ว ข้างใน palette เนี่ยคุ้มค่ามากนะที่ซื้อมา ก็คือจะใช้สี shading ตัวนี้เลยนะคะ เอามาเฉดหน้า แปรงที่ใช้นะคะ เป็นแปรงของ Super Mom เซตเดิม ลักษณะเนี่ยจะมีความเข้าหน้ามากนะคะ เพราะว่าเขาสร้างเอามาเพื่อเฉดโดยเฉพาะจิกสีดีมากเวอร์เวอร์เวอร์แต่ด้วยความที่ Hourglass สีนี้นะคะ shading มันไม่ได้เข้มมากนะคะ มันก็จะมีความทำให้มือใหม่เนี่ยสามารถกะการลง shading ได้ดีนะ คือมันจะไม่ปืดว่างั้นเถอะ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติมากนะคะ อันนี้ก็คือลงตามกรอบหน้า แล้วก็ไปเอามาลงจมูกด้วย ที่จริงปกติไปจะใช้แปรงเล็กๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกมันเริ่มสกปรกไปแล้วก็เลยไม่ได้เอามาใช้ และนี่นะเป็น blush on ของ โฟร์ ยู ทู ซี เอส เจ็ดแปด ที่จะเอามาใช้นะคะ นางจะเป็นแบบสีส้มๆ มีความแบบแพ้กุ้งนะคะ จะเอามาใช้ในลุคนี้เลย ปัดบริเวณตรงกลางหน้านะคะ ยาวๆไปเลยนะ ต่อไปจะใช้เป็น blush on ของ Cupid สีนี้ดีมากแม่ คือจะต้องไปซื้ออันใหม่แล้ว เพราะว่านี่เห็นไหมจะหมดแล้ว ชอบสีข้างบนมาก เป็นสีที่เข้ากับหน้าเป้มากและเชื่อว่าเข้ากับหลายๆคนนะคะ เป้ชอบเอามาเป็นไฮไลท์บริเวณจมูก หรือว่ามาทาเป็นอายแชโดว์คือสีสวยมากจริงๆ โอ้ยสวยจนปวดหัวเลยอันนี้นะคะ เราเอามาลงบริเวณข้างแก้มด้วยนิดนึงนะ ต่อไปหน้ายังพุ่งไม่พอนะคะ เป้ติดไฮไลท์ของ แม็ก ตัวนี้มากนะ เป็นรุ่น Mineral Light Skin Finish สี Soft and Gentle นะคะ คือสีรุ่นนี้ที่ดังๆ น่าจะเป็นสีชมพูสีนี้แหละ แล้วก็จะมีสีส้มอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป้ชอบสีนี้มาก เอามาไฮไลท์บริเวณดั้งจมูกนะคะ แล้วก็ข้างแก้ม แล้วก็ลิปนะคะ ใช้ของ โฟร์ ยู ทู สีศูนย์เก้า โอ๊ยไปไวมากแม่ ก็คือเป็นสีแบบน้ำตาลอะแล้วก็รุ่นนี้นะ มันจะเป็นแบบมีความเนื้อลิปบาล์มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงเนี่ยจะยากนิดนึง แต่เป้ชอบสีมากนะ อันนี้ใช้แปรงช่วยลงด้วยเพิ่มความ เจ้มจ้นของนางเนาะ แล้วก็ต่อไปจะใช้ลิปโรแมนนะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกเลย สองสี สีศูนย์สองนะ อันนี้เป็นสีแบบพีชพีชสีส้มๆนะ สวยมากเป็น lip tint นะคะ แล้วก็สีศูนย์สี่ Chilling นะคะ เป็นสีแบบแดงอีซ่า ฉันชอบมากเลย texture นางคือแบบมีความใส มีความ glow มีความแบบทาแล้วปากจึ้งมากอะแล้วเมื่อเรากินน้ำหลุดออกไปนะ นางจะยังเหลือสีอยู่ด้วยนะคะ นางเป็น lip tint ที่แบบละมุนเวอร์ของโรแมนดีมาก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 คืออยากไปตำเพิ่มเลยอะ อันนี้นะคะเราจะมาลงสี ศูนย์สี่ Chilling Up นะคะ บริเวณกลางปากด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติของปากนะ แกอะแล้วลักษณะการทาเนี่ยเป้จะทาให้มันเป็นจุ่มปกแบบนี้นะ เหมือนตุ๊กตานะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาใช้อายไลเนอร์สร้างกระนะคะอายไลเนอร์ตัวนี้เป็นของ Lily by Red สีน้ำตาลนะทุกคนคือนางติดดีมากเวอร์ ถ้าใช้เป็นอายไลเนอร์ปกติคนตาเยิ้มเนี่ยเอาอยู่สุดๆแน่นอน แต่ว่าด้วยความที่นางหัวเล็กมากเป้ก็เลยขอเอามาจิ้มแก้มนิดนึงนะ สร้างไฝสร้างกระสาวเซ็กซี่ขึ้นมาเลย